ไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ทิ้งตะกร้าแล้วค่ะ
แต่แต่แต่เหี้ยตัวเนี้ยแม่งไอ้เหี้ยดังเอาหัวทำโขงเลย คิดเลย
เฮ้ยอามอย่าดิโหพี่จะเอาลง YouTube
โอ้
เออโอ้ยพรุ่งนี้
โห เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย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 บานเลย
เออไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมาด้วยไปเฮ้ยโอ้วิดีโอโคตรบานละอามอย่าดิ
หอบเลย เอ้ยได้ด้วย
โตอามมาทำ
มันอยู่มันมันอยู่ในเลนมันมีเยอะแต่มันอยู่ในเลน
บางหมด
เออ
เดี๋ยวแล้วเจอแล้วพี่บอกเจอแล้ว
เจอไหมเจอไหม
ดูดิดูดูชุดที่เตอร์
อามอย่า
อยู่เฉยดิ
ตะหมุนอะ
อามอย่าบังกล้องพี่ดิ
บางที่ไหนนั่นน่ะ
ก็เมื่อกี้อ่ะ
อุ้ยคน
เด้งอย่ามองดิ บัง
โรงแรม
นี่ฮะพี่หลังมันเนี่ย ใช่ไหม
ได้ปะล่ะ ได้ปะ
ใช่ดิ
แต่หาตัวน่าใช่
เออ
เข้าตะกร้าเลยสัตว์
<laughs>
นาย
เข้าตะกร้าเลย
ตัวเลอเลยอ่ะนี่อีกตัวเนี่ยพี่หลังเนี่ยหน้าข้างหน้าพี่อ่ะ นั่นไหนนั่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 น
โอ้ยอันนี้ใหญ่เลยอุ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอยู่ในนี้ด้วย
แม่พง
ไอเดี๋ยวกลับไปดูแล้วโคตรมันล่ะ
เขาเขาเขาบอกว่าเจ็บเลย
หลับเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปดูแล้ว
อุ้ย
โอ้ยดู
โคตรมันละ
เมื่อกี้ปลาพุ่งอย่างกับเจรั่วเลย
ในเสื้อดิ
อืม
ดูดูดูน้ำในเสื้อดิ
เหมือนนมเลย เจ็บเจ็บไม่กล้า
เดี๋ยวมึงกลับไปดูอะโคตรมันอ่ะ เขาไม่เอาแล้วนี่เขาเอาเอาแต่ช่อนแล้วนะเนี่ยเลือกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยมานี่แล้วมานี่แล้วตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ตัวนี้ ขุดแล้วขุดแล้ว
คุณแล้ว
อย่าอามเนี่ย
อามยาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้รู้แล้ว
จบไวเหลือเกิน
ตายตายเพียบเลยอ่ะ
จับไปช่อนจับไปช่อน
เขาไม่เอาปลาตัวเดียวเขาเขา เขาไม่เอาปลา
ถือกล้องกูสองนาทีแล้วเนี่ย